คนและสัตว์ต้องต่อสู้ป้องกันตนเองจากสิ่งแปลกปลอมก่อโรคต่างๆ ที่เข้าสู่ร่างกาย และก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สิ่งแปลกปลอมเหล่านี้ได้แก่จุลินทรีย์และสารก่อโรคทั้งหลายที่มีอยู่ในอากาศ อาหารและน้ำ นอกจากนั้น ภายในร่างกายยังมีเซลล์ที่ทำงานผิดปกติ ซึ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งคราว และต้องถูกกำจัดออกไป เพราะเซลล์เหล่านั้นอาจเจริญขึ้นเป็นเนื้องอก และพัฒนาก่อตัวเป็นมะเร็งที่ทำให้เกิดอันตรายได้ ร่างกายมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งในการจดจำโมเลกุลของสารหรือเซลล์ว่าสิ่งใดเป็นของตนเอง self recognition หรือสิ่งใดไม่ใช่ของตนเอง non self recognition แต่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในร่างกาย หรือเป็นเซลล์ของตนเองที่ผิดปกติ ซึ่งจะก่อให้เกิดอันตรายและต้องกำจัดออกไป ความสามารถในการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมก่อโรคทั้งหลายนี้เอง คือภูมิคุ้มกันของร่างกาย กลไกในการป้องกันตนเองของร่างกายแบ่งได้เป็น2แบบ แบบแรกเป็นกลไกการป้องกันตนเองแบบไม่จำเพาะเจาะจง ภาษาอังกฤษเรียกว่า non-specific defense mechanism การป้องกันตนเองแบบนี้ ร่างกายจะป้องกันตนเองจากสิ่งแปลกปลอมทุกชนิด โดยไม่แยกความแตกต่างว่า เชื้อจุลินทรีย์นั้นจะเป็นไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา หรือสารแปลกปลอมอะไร การป้องกันแบ่งย่อยเป็น2แนวต้าน แนวต้านแรกทำหน้าที่ขัดขวางหรือป้องกันไม่ให้เชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมใดๆผ่านเข้าในร่างกาย แนวต้านนี้ประกอบด้วย ผิวหนังที่ปิดคลุมอยู่ภายนอกทั้งหมด กับเยื่อเมือกที่บุอยู่ด้านในของท่อทางเดินอาหาร หายใจ ขับถ่าย สืบพันธุ์ และสารคัดหลั่งที่เนื้อเยื่อเหล่านี้ผลิตขึ้น แนวต้านที่ 2 ทำหน้าที่จับทำลายเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมทุกชนิด ที่ผ่านแนวต้านแรกเข้าไปอยู่ตามเนื้อเยื่อของร่างกาย โดยไม่แยกความแตกต่างว่า เป็นจุลินทรีย์ชนิดใด เช่นเดียวกับแนวต้านแรก แนวต้านนี้ประกอบด้วย เซลล์เม็ดเลือดขาวหลายชนิดที่ทำหน้าที่จับทำลาย Phagocytic White Blood Cells ได้แก่ Neutrophils Eosinophils และ Monocyte โดย Monocyte ที่เคลื่อนย้ายออกจากหลอดเลือดฝอยเข้าไปตามเนื้อเยื่อ จะมีการขยายขนาดไปเป็นแมคโครเฟจซึ่งเป็นเซลล์ชนิดที่ทำหน้าที่จับทำลายขนาดใหญ่ที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษ นอกจากนี้เซลล์ร่างกายของตนเองที่เกิดการติดเชื้อ โดยเฉพาะเซลล์ที่มีไวรัสเข้าไปขยายพันธุ์อยู่ภายใน และเซลล์ผิดปกติที่อาจเจริญไปเป็นเนื้องอก จะถูกทำลายด้วยลิมโฟไซต์ชนิดที่เรียกว่า natural killer cell ด้วยการหลั่งสารทำลายเยื่อหุ้มของเซลล์ที่ติดเชื้อ และสารที่นำไปสู่การตายและสลายของเซลล์เหล่านั้น แล้วถูกเซลล์แมคโครเฟจกำจัดออกไปในที่สุด โปรตีนต้านจุลินทรีย์หลายชนิดทำหน้าที่ป้องกันตนเองแบบไม่จำเพาะ ด้วยการทำลายจุลินทรีย์โดยตรง อย่างเช่น ไลโซไซม์ที่มีอยู่ในน้ำตา น้ำลาย และเมือกที่เซลล์หลั่งออกมา คอมพลีเมนต์โปรตีนที่มีอยู่ในเนื้อเยื่อและเลือด คอมพลีเมนต์โปรตีนประกอบด้วยกลุ่มของโปรตีนประมาณ 20 ชนิดทำปฏิกิริยาร่วมกันในกระบวนการที่นำไปสู่การแตกสลายของจุลินทรีย์ในที่สุด คอมพลีเมนต์โปรตีนบางชนิดยังดึงดูดเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่จับทำลายเข้าไปจัดการกับจุลินทรีย์ในบริเวณที่ติดเชื้อด้วย โปรตีนต้านจุลินทรีย์บางชนิด อย่างเช่น อินเตอร์เฟอรอนที่สร้างมาจากเซลล์ที่ติดเชื้อ มีบทบาทเกี่ยวกับการต่อต้านการขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์ ในบางกรณี การทำงานป้องกันตนเองในแนวต้านที่ 2 นี้ ยังทำให้เกิดอาการอักเสบ เช่นกรณีที่เกิดบาดแผล คอมพลีเมนต์โปรตีนจะไปกระตุ้นการหลั่งฮิสตามีน และพรอสตาแกลนดิน ส่งผลให้หลอดเลือดในบริเวณที่ติดเชื้อ มีการขยายตัว เลือดไหลมาสู่บริเวณนั้นเพิ่มขึ้น ทำให้เซลล์เม็ดเลือดขาวและ clotting factors มายังบริเวณนั้นได้รวดเร็ว เพื่อทำลายเชื้อ และทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดปิดปากแผล ของเหลวออกจากหลอดเลือดเข้าสู่เนื้อเยื่อที่อยู่ข้างเคียง เกิดการบวมน้ำ edema สัมพันธ์กับลักษณะบวมแดง ร้อน และเจ็บปวด แบบที่ 2 เป็นนกลไกการป้องกันตนเองแบบจำเพาะเจาะจง ภาษาอังกฤษเรียกว่า specific defense mechanism ซึ่งมีความสำคัญและเป็นแนวต้านที่ 3 เป็นแบบที่ร่างกายตอบสนองอย่างจำเพาะเจาะจงต่อชนิดของเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย และเกี่ยวโยงกับเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน หรือ immune system โดยเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมจากเชื้อโรค เช่น ท็อกซิน หรือสารพิษที่เข้าสู่ร่างกาย จะไปกระตุ้นเซลล์ต่างๆ ที่พัฒนาสืบทอดมาจากเซลล์เม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ ให้ผลิตโปรตีนต้านสิ่งแปลกปลอม ที่เรียกว่าแอนติบอดีสออกมาต่อต้านสิ่งแปลกปลอมแต่ละชนิดอย่างจำเพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น เมื่อมีไวรัสตับอักเสบ A ซึ่งก่อให้เกิดโรคไวรัสตับอักเสบ A เข้าสู่ร่างกาย ไวรัสตับอักเสบ A จะกระตุ้นลิมโฟไซต์กลุ่มหนึ่ง ให้สร้างแอนติบอดีต้านไวรัสตับอักเสบ A โดยเฉพาะ โดยที่แอนติบอดีต้านไวรัสตับอักเสบ A จะไม่มีผลต่อต้านไวรัสเฮอร์ปีซิมเพล็กซ์ที่ก่อโรคงูสวัดหรือ Staphylococcus aureus แบคทีเรียที่ก่อโรคอาหารเป็นพิษ หรือจุลินทรีย์ชนิดอื่น ๆ เรียกสิ่งแปลกปลอมที่กระตุ้นให้เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันว่าแอนติเจน ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือไวรัสตับอักเสบ A การผลิตแอนติบอดีขึ้นต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย ภูมิคุ้มกันที่ร่างกายสร้างขึ้นเองนี้ เรียกว่า ภูมิคุ้มกันก่อเอง หรือ active immunity อาจเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ เช่นคนที่ได้รับเชื้อโรคฝีดาษหรือไข้ทรพิษจากผู้ป่วยที่กำลังเป็นโรคฝีดาษอยู่ ร่างกายจะสร้างแอนติบอดีต้านเชื้อโรคฝีดาษขึ้นต่อต้าน หลังจากหายป่วย คนผู้นั้นจะมีภูมิคุ้มกันต้านโรคฝีดาษไปอีกยาวนาน อาจถึงตลอดชีวิตก็เป็นได้ ภูมิคุ้มกันก่อเองยังเกิดขึ้นได้จากการกระทำของมนุษย์ เช่น โดยการฉีดหรือให้กินวัคซีน ปัจจุบันเด็กจะได้รับการให้วัคซีนชนิดต่างๆ เป็นระยะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 5-6 หรือ 12 ปี แล้วแต่กรณี เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโรคร้ายแรงบางชนิด วัคซีนที่ให้แก่เด็ก เช่น วัคซีนป้องกันโรควัณโรค วัคซีนป้องกันโรคตับอักเสบบี วัคซีนป้องกันโรคคอตีบ บาดทะยัก ไอกรน และโปลิโอ นอกจากภูมิคุ้มกันก่อเองจากการสร้างแอนติบอดีของร่างกายแล้ว บางครั้งยังมีการรับแอนติบอดีจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย เพื่อการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย อย่างเช่น ทารกในครรภ์และเด็กแรกเกิด ได้รับแอนติบอดีบางอย่างจากแม่ทางสายรกและน้ำนมแม่ โดยเฉพาะน้ำนมเหลือง ที่ลูกได้รับจากแม่ในสัปดาห์แรกหลังคลอดทำให้ลูกมีภูมิคุ้มกันโรคบางอย่าง เช่นเดียวกับแม่ เรียกภูมิคุ้มกันแบบนี้ว่า ภูมิคุ้มกันรับมา หรือ passive immunity แต่ภูมิคุ้มกันรับมาเหล่านั้นจะค่อยๆลดลงและหมดไปเมื่อทารกอายุได้ประมาณ 6 เดือน ส่วนระบบภูมิคุ้มกันของลูกจะทำหน้าที่สร้างภูมิต้านทานของตัวเองขึ้น ทุกครั้งที่มีเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมก่อโรคเข้าสู่ร่างกาย แม้บางครั้งร่างกายจะไม่แสดงอาการ แต่จะมีการสร้างแอนติบอดีต้านโรคนั้น ซึ่งส่วนใหญ่จะคงอยู่ได้นาน หรือบางอย่างอาจคงอยู่ตลอดชีวิต และหากมีเชื้อชนิดเดียวกันเข้าสู่ร่างกายแอนติบอดีที่ร่างกายสร้างไว้ ก็จะกำจัดเชื้อนั้นออกไป โดยไม่ทำให้เกิดโรค การรับภูมิคุ้มกันจากภายนอกเข้าสู่ร่างกายอีกวิธีหนึ่ง ได้จากการฉีดเซรุ่ม ซึ่งเป็นแอนติบอดีต้านเชื้อโรคหรือพิษร้ายแรงบางชนิดที่สร้างขึ้นในสัตว์อื่น เช่นกระต่ายหรือม้าเข้าสู่ร่างกาย เพื่อต่อต้านเชื้อโรคหรือพิษนั้นๆอย่างฉับพลัน ก่อนที่ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานของตัวเองขึ้น ต่อต้านเชื้อโรคหรือพิษเหล่านั้นได้ทันท่วงที ตัวอย่างเช่น กรณีของคนที่ถูกสุนัขกัดและมีเชื้อโรคกลัวน้ำเข้าสู่ร่างกาย เนื่องจากเชื้อโรคกลัวน้ำขยายตัวได้อย่างรวดเร็ว และมีพิษรุนแรงถึงตาย ร่างกายไม่สามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นต่อต้านได้ทัน จำเป็นต้องได้รับการฉีดเซรุ่มต้านโรคกลัวน้ำเข้าไปต่อต้านให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะเกิดอันตรายถึงตายได้ การฉีดเซรุ่มต้านพิษงูหลังถูกงูกัด ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการรับภูมิคุ้มกันจากภายนอกเข้าสู่ร่างกาย ในกรณีเหล่านี้แม้แอนติบอดีที่ฉีดเข้าสู่ร่างกายจะอยู่ได้ไม่นาน แต่เมื่อเวลาผ่านไป ระบบภูมิคุ้มกันของคนที่ถูกสุนัขหรืองูกัด ก็สามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นต่อต้านเชื้อโรคกลัวน้ำหรือพิษงูได้อย่างเพียงพอทำให้พ้นอันตรายได้ วัคซีนคืออะไร ต่างจากท็อกซอยด์อย่างไร วัคซีนเป็นผลิตภัณฑ์ชีวภาพที่ผลิตขึ้นจากเชื้อจุลินทรีย์ที่ตายแล้ว หรือจากเชื้อจุลินทรีย์ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ถูกทำให้ฤทธิ์อ่อนลง หรือจากชิ้นส่วนของจุลินทรีย์ที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สร้างแอนติบอดีต้านจุลินทรีย์ได้ หรือจากท็อกซอยด์ซึ่งเป็นท็อกซิน หรือสารพิษของจุลินทรีย์ที่ถูกทำให้หมดความเป็นพิษแล้ว แต่ยังกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันได้ โดยสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถก่อให้เกิดโรค แต่ยังคงมีความสามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ให้สร้างแอนติบอดีต้านจุลินทรีย์นั้นได้ ทางการแพทย์ใช้วัคซีนกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านโรคหลายชนิด เช่น โปลิโอ วัณโรค ไวรัสตับอักเสบ หัดเยอรมัน ไข้สมองอักเสบ ระบบภูมิคุ้มกันตอบสนองแอนติเจนที่เข้าสู่ร่างกายได้2แบบ แบบแรก อาศัยน้ำเลือดและน้ำเหลือง ซึ่งเป็นของเหลวในร่างกายที่มีแอนติบอดีอยู่ด้วย ทำหน้าที่ในการตอบสนอง ของเหลวในร่างกายเรียกกันทั่วไปว่า humor ดังนั้นจึงเรียกภูมิคุ้มกันแบบนี้ว่า humoral immunity โดยมีเซลล์เม็ดเลือดขาว B lymphocyte หรือ B cell ที่ถูกกระตุ้นด้วยแอนติเจนที่เข้าสู่ร่างกาย เป็นตัวสร้างและหลั่งแอนติบอดีชนิดที่ต่อต้านอย่างจำเพาะต่อแอนติเจนชนิดนั้นๆ แอนติบอดีที่ไหลเวียนอยู่จะทำหน้าที่ต่อต้านแบคทีเรีย ไวรัส และสารพิษอิสระที่อยู่ในของเหลวร่างกายเป็นหลัก แบบที่ 2 อาศัยเซลล์เม็ดเลือดขาว T lymphocyte หรือ T เซลล์ทำหน้าที่ในการตอบสนอง โดย T เซลล์เข้าต่อต้านทำลายแอนติเจนด้วยตัวเซลล์เอง แทนการสร้างแอนติบอดีเหมือน B เซลล์เรียกภูมิคุ้มกันแบบที่ 2 นี้ว่า Cell Mediated Immunity การตอบสนองโดย T เซลล์นี้จะต่อต้านแบคทีเรียและไวรัสที่เข้าไปอยู่ในเซลล์แล้ว รวมทั้งเชื้อรา โปรโตซัว และพยาธิต่างๆ ด้วย Cell Mediated Immunity ยังเกี่ยวข้องกับการตอบสนองของร่างกาย ที่ต่อต้านเนื้อเยื่อปลูกถ่ายและเซลล์มะเร็งทั้งหลาย ซึ่งร่างกายรับรู้ในสถานะไม่ใช่ของตนเอง ทั้ง B ลิมโฟไซต์และ T ลิมโฟไซต์พัฒนามาจากเม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ซึ่งส่วนใหญ่กำเนิดมาจากเซลล์ต้นกำเนิดชนิด pluripotent stem cells ในไขกระดูก เหมือนเซลล์เม็ดเลือดชนิดอื่นๆ ลิมโฟไซต์ในระยะแรกเหมือนกันหมด ต่อมาจึงพัฒนาเป็น B เซลล์หรือ T เซลล์ตามตำแหน่งที่เซลล์ไปเจริญเต็มวัยในภายหลัง โดยลิมโฟไซต์ที่เจริญเป็นเซลล์เต็มวัยอยู่ในไขกระดูก กลายไปเป็น B เซลล์ ส่วนลิมโฟไซต์ที่ออกจากไขกระดูกไปเจริญเป็นเซลล์เต็มวัยในต่อมไทมัส กลายไปเป็น T เซลล์ ลิมโฟไซต์ที่โตเต็มวัยจะพบได้มากที่ต่อมน้ำเหลือง lymph node ม้าม spleen และอวัยวะอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเหลือง lymphatic organs ซึ่งเป็นที่ที่ลิมโฟไซต์เหล่านี้จะพบกับแอนติเจนได้มากกว่าที่อื่น B เซลล์และ T เซลล์มีตัวรับแอนติเจนจำเพาะ specific antigen receptors อยู่บนเยื่อหุ้มเซลล์ ความจำเพาะและความหลากหลายของระบบภูมิคุ้มกันขึ้นกับตัวรับแอนติเจนบนลิมโฟไซต์แต่ละเซลล์ ที่รับรู้และตอบสนองต่อแอนติเจนชนิดนั้นโดยเฉพาะ ความสามารถของระบบภูมิคุ้มกันในการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายยังไม่จำกัดจำนวน ขึ้นกับจำนวนมหาศาลของเม็ดเลือดลิมโฟไซต์ที่แตกต่างกัน ซึ่งมีตัวรับที่จำเพาะต่อแอนติเจนแต่ละชนิด การสร้างแอนติบอดีเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมอย่างเช่น เชื้อไข้หวัดชนิดหนึ่งผ่านเข้าสู่ร่างกาย แอนติเจนของเชื้อไข้หวัดจะจับกับตัวรับจำเพาะของแอนติเจนชนิดนั้นที่อยู่บนผิวของ B เซลล์บางเซลล์ เฉพาะ B เซลล์กลุ่มนี้เท่านั้นที่จะแสดงปฏิกิริยาตอบสนองด้วยการแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวน พร้อมกับการพัฒนาไปเป็นเซลล์สองกลุ่มที่มีพันธุกรรมเหมือนกันทุกประการ ซึ่งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโคลน โดยเซลล์กลุ่มหนึ่งพัฒนาไปเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ที่ตอบสนองด้วยการสร้างและหลั่งแอนติบอดีต่อต้านเชื้อไข้หวัดชนิดนั้นเหมือนกันหมด เรียกเซลล์กลุ่มนี้ว่าพลาสมาเซลล์ ขณะที่เซลล์กลุ่มที่ 2 พัฒนาไปเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่จดจำแอนติเจนเฉพาะชนิดนั้น เรียกเซลล์กลุ่มนี้ว่า Memory Cell ซึ่งมีอายุยาวกว่าพลาสมาเซลล์ บางชนิดอาจอยู่ได้เป็นปีๆ ความสามารถของระบบภูมิคุ้มกันในการจดจำแอนติเจนที่เคยพบมาก่อน ขึ้นกับ Memory Cell เหล่านี้ การเพิ่มจำนวนลิมโฟไซต์ที่พัฒนาไปเป็นพลาสมาเซลล์ซึ่งทำหน้าที่สร้างและหลั่งแอนติบอดีต่อต้านแอนติเจนที่พบเป็นครั้งแรก ต้องใช้เวลานานหลายวันก่อนที่จะได้เซลล์ที่ทำหน้าที่ตอบสนองมากพอสำหรับการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันครั้งแรก หรือ primary immune response หลังจากที่แอนติบอดีกำจัดแอนติเจนหมดไปแล้ว ต่อมาภายหลัง ถ้ามีแอนติเจนชนิดเดียวกันนั้นเข้าสู่ร่างกายอีก Memory Cell จะถูกกระตุ้น เกิดการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันครั้งที่ 2 หรือเรียกว่า Secondary Immune Response ซึ่งรวดเร็วกว่าครั้งแรก และตอบสนองได้ดีกว่า และยาวนานกว่าครั้งแรกด้วย ขณะเดียวกัน การตอบสนองทางภูมิคุ้มกันครั้งที่ 2 ยังทำให้เกิดโคลนของพลาสมาเซลล์ชุดใหม่ รวมทั้ง memory cell ชุดใหม่ด้วย ด้วยกลไกนี้ การได้เคยสัมผัสกับเชื้อโรคบางอย่างมาก่อน จึงทำให้มีภูมิคุ้มกันต่อโรคนั้นต่อมาในภายหลัง เช่นคนที่เคยเป็นอีสุกอีใสในวัยเด็ก จะไม่เป็นโรคนี้อีกตลอดชีวิต คนและสัตว์มีการป้องกันตนเองจากสิ่งแปลกปลอมก่อโรคต่างๆ 2 แบบ โดยแบบแรกเป็นแบบไม่จำเพาะเจาะจง ซึ่งจะป้องกันต่อต้านสิ่งแปลกปลอมทุกชนิด โดยไม่แยกว่าเป็นจุลินทรีย์หรือสารพิษชนิดใด ๆ มีผิวหนัง เยื่อเมือก และสารคัดหลั่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านแรก และถ้าสิ่งแปลกปลอมสามารถผ่านแนวต้านแรกเข้าสู่เนื้อเยื่อร่างกายได้ ก็จะมีเม็ดเลือดขาว ชนิดที่ทำหน้าที่จับทำลาย และโปรตีนต้านจุลินทรีย์ทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่ 2 ทำลายสิ่งแปลกปลอมทั้งหลายให้หมดไป นอกจากนั้น ร่างกายยังมีเซลล์ที่เรียกว่า natural killer cell คอยทำลายเซลล์ร่างกายที่ติดเชื้อ หรือเซลล์ที่อาจเจริญไปเป็นเนื้องอกด้วย แบบที่ 2 เป็นแบบจำเพาะเจาะจง ซึ่งทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่ 3 โดยมีลิมโฟไซต์ชนิด B เซลล์เป็นตัวผลิตแอนติบอดีที่มีความจำเพาะต่อการทำลายแอนติเจนแต่ละชนิด และ T เซลล์ที่เข้าต่อต้านทำลายแอนติเจนด้วยตัวเซลล์เอง ความจำเพาะและความหลากหลายของภูมิคุ้มกันระบบนี้ ขึ้นกับตัวรับแอนติเจนบนลิมโฟไซต์แต่ละเซลล์ที่รับรู้และตอบสนองต่อแอนติเจนแต่ละชนิดโดยเฉพาะ ความสามารถของระบบภูมิคุ้มกันในการต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายยังไม่จำกัดจำนวน ขึ้นกับจำนวนมหาศาลของเม็ดเลือดลิมโฟไซต์ที่แตกต่างกัน และมีตัวรับที่จำเพาะต่อแอนติเจนอย่างหลากหลาย ภูมิคุ้มกันยังอาจแบ่งเป็นภูมิคุ้มกันก่อเอง ที่ร่างกายสร้างแอนติบอดีขึ้นต่อต้านสิ่งแปลกปลอมด้วยตัวเอง กับภูมิคุ้มกันรับมา ที่ทารกในครรภ์หรือเด็กแรกเกิดได้รับจากแม่ทำให้มีภูมิต้านทานโรคบางอย่างได้ เช่นเดียวกับแม่ ภูมิคุ้มกันรับมายังได้จากการฉีดเซรุ่ม ซึ่งเป็นแอนติบอดีต้านเชื้อโรคหรือพิษร้ายแรงบางชนิดที่สร้างขึ้นในสัตว์อื่น เพื่อเข้าไปต่อต้านเชื้อโรคหรือพิษร้ายแรงนั้นๆ ที่เข้าสู่ร่างกาย ก่อนที่จะเกิดอันตรายเนื่องจากร่างกายยังไม่สามารถสร้างแอนติบอดีขึ้นต่อต้านได้ทันการ คำที่ควรทราบ Immunity ภูมิคุ้มกัน Humoral Immunity Cell Mediated Immunity Non-Specific Defense Mechanism กลไกการป้องกันตนเองแบบไม่จำเพาะเจาะจง Specific Defense Mechanism กลไกการป้องกันตนเองแบบจำเพาะเจาะจง Antimicrobial Protein โปรตีนต้านจุลินทรีย์ Antigens Antibodies Active Immunity Passive Immunity วัคซีน Toxoid Toxin Serum B lymphocyte T lymphocyte.